ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าช้าง เสนอ ชุมชนจิตอาสาดีเด่น บ้านพิกุลทองสามัคคี บ้านพิกุลทองสามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีนางสาวสหัสศรีพระเนตร เป็นผู้นำชุมชน หมู่บ้านพิกุลทองสามัคคี เดิมชื่อบ้านพิกุลทอง แต่เนื่องจากหมู่บ้านที่อยู่ติดกันก็ชื่อพิกุลทองเหมือนกัน ดังนั้นเพื่อป้องกันการสับสน จึงทำการประชาคมเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นหมู่บ้านพิกุลทองสามัคคี หมู่บ้านพิกุลทองสามัคคีอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน้อย และมีการคมนาคมทางบกที่สะดวก เป็นเส้นทางที่ผ่านไปยังหลายจังหวัด สภาพทั่วไปของหมู่บ้านเป็นที่ราบลุ่ม พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกี่ยวกับการเกษตร ทำนา มีแม่น้ำน้อยไหลผ่าน ฝนตกตามฤดูกาล หลักคิดประจำใจในการทำงาน ชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี มีศูนย์รวมใจอยู่ที่วัดพิกุลทองพระอารามหลวง ประกอบกับคนในชุมชนส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย คนในชุมชนจึงร่วมกันกำหนดอัตลักษณ์ชุมชน เป็นชุมชนเกษตรกรรมวิถีพุทธ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง คนในชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น ส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในชุมชน ให้กลายเป็นชุมชนเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ และใช้ชีวิตบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีจิตสาธารณะ การนำความรู้มาส่งเสริมขยายผลให้ชุมชนในพื้นที่ดำเนินการ ชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี มีการดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการร่วมกับประชาชนเป็นประจำทุกเดือน โดยการขยายผลให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของจิตอาสา การดำเนินงานจิตอาสาในพื้นที่บ้านพิกุลทองสามัคคี มีการวางแผนการดำเนินกิจกรรมจิตอาสา โดยให้สมาชิกร่วมแสดงความคิดเห็นและความต้องการในการจัดกิจกรรมจิตอาสาในชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี การดำเนินงานจิตอาสา ชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี เป็นชุมชนที่ได้รับการยอมรับในระดับตำบลที่มีความสามัคคี ประชาชนในชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินงาน กิจกรรมของชุมชน หมู่บ้าน ตำบล รวมไปถึงระดับอำเภอ โดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าช้าง และองค์กรศาสนา ตามหลักบวร อันประกอบด้วย บ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี เป็นชุมชนที่มีผลงานเป็นเชิงประจักษ์ เนื่องด้วยประชาชนมีความปรองดองสมานฉันท์ และมีความสามัคคี สามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล หน่วยงานส่วนราชการ รวมทั้งภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เข้ามาด้วยดี และประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ผลสัมฤทธิ์ของงานที่ชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคีทำ มีผลพวงมาจากความสามัคคีของคนในชุมชน ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ รวมทั้งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน มีการดำเนินงานจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในการดำเนินงานจิตอาสาของชุมชนบ้านพิกุลทอง มีทั้งการดำเนินงานโดยหน่วยงานราชการในพื้นที่ องค์กรภาคีเครือข่าย และชุมชนเป็นผู้ดำเนินการเอง ประกอบด้วย กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ร่วมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ พร้อมด้วยโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายพระราชกุศล และน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ร่วมพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานแก่จิตอาสาในพื้นที่อำเภอท่าช้าง โครงการจิตอาสา พระราชทานตามแนวทางพระราชดำริ โดยร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนารณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาชุมชน ทำความสะอาดแหล่งชุมชน ตลาด ร้านค้าชุมชน คูคลอง ชุมชนบ้านพิกุลทองสามัคคี รวมกลุ่มทำหน้ากากอนามัยถวายแด่พระภิกษุสามเณร แจกถุงยังชีพแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน ห้า หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อย คน ผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกียรติบัตรบ้านพิกุลทองสามัคคี เป็นหมู่บ้านไม่ขายเสียง ตามโครงการสร้างจิตสำนึกยับยั้งตระหนักรู้เรื่องภัยของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และการทุจริตการเลือกตั้ง กิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง โดยสสปชต ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าร่วมโครงการเปลี่ยนชุมชนเป็นห้องประชุมในที่ราชพัสดุ โดยต้อนรับอธิบดีกรมธนารักษ์ ซึ่งมาเป็นประธานโครงการ ณ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลพิกุลทอง และตลาดมโหตรบ้านพิกุลทองสามัคคี ได้รับการคัดเลือกตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ระดับจังหวัดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านพิกุลทองสามัคคี ดำเนินธุรกิจรายสินค้าเกษตรและเกษตรอุตสาหกรรมดีเด่นระดับจังหวัด จากสภาเกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวแทนระดับอำเภอเข้ารับการประเมินผลงาน และตัดสินคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่